ยะสองซอยห้า ยะสองซอยห้า
ชั้นสองเหรอ เขาเรียกอะไรเรียกเวทเหรอ เขาเรียกเวทเหรอ
อ่า เขาเรียกลูกอะไรวะ <laughs> ไม่รู้อ่ะ
อ้าวรู้ได้ไงว่ารับ เรียกเวทหรือเปล่า เวทมันหนักกว่าเวทหรอ
ร้อน นี่ลากของหนัก สามสิบกว่าตันเลย นี่ร้อนมากเลย ถนนก็เละนะคะ นะคะทุกคน ถนน สุดยอดนะคะ บรรยากาศหลังฝนตก ย่องนะคะ ที่นี่ก็ย่องเลย ถนนเละมาก <laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีสองคนดูนะคะ ไม่รู้ใครมาเอ่ยนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะ ทำงานแต่เช้าเลยค่ะวันนี้ เหงื่อออกแต่เช้า เหงื่อท่วมหน้าเลย บรรยากาศหน้างานเละตุ้มเป๊ะเลย อันนี้ Benz จะเดินทางไปอีกไซต์หนึ่งนะ ออกจากอีกไซต์หนึ่ง ก็อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านนอกที่รถสัญจรนะคะ อันนี้เป็นถนนส่วนบุคคล รถสัญจรไปมานะคะ นี่เส้นทางหลังฝนตกค่ะ ก็จะเละแบบนี้เลย มอไซค์ขับขี่ยากมากนะคะ เพราะว่ารถใหญ่มันวิ่งตลอด เพราะว่าเส้นนี้มันเป็นเส้นที่ว่าเขาวิ่งไปร้านตู้กัน ข้างหลัง ข้างหลังนะคะ อันนี้ Benz มุ่งหน้าออกไปข้างหน้า ข้างหลังนี่จะเป็นทางที่ว่าเขาไปรับตู้กัน ก็จะรถเทรลเลอร์ รถหัวลากก็จะวิ่งกันบ่อย รถดินวิ่งกันนะคะ ก็ย่องไปแบบนี้แหละค่ะ รถแต่ละคันก็จะย่องกันไป มันเป็นดินแดงๆก็จริงแต่ว่ามันเป็นลูกคลื่นอะ มันเป็นลูกคลื่น เพราะว่ามอไซค์ก็ <laughs> ไม่รู้จะหลบไปทางไหนนะ ขี่มอไซค์ตอนเช้ามาทำงานก็ไม่รู้จะหลบไปทางไหนดี ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ไปเร็วไม่ได้นะคะ สงสารรถนะคะ ใส่ของมาหนัก เติมยางรู้สึกว่ายางเส้นหนึ่งรู้สึกว่าจะอ่อนยุบเลยนะคะ เพราะว่าหนักอยู่ท้ายอย่างเดียวเลย ลากเวทสองร้อยตันมา อ่า สามสิบตันแล้วเฉพาะลูกเวท อุปกรณ์อีกนะคะ สามสิบ สามสิบเอ็ดตันได้ หนักหนัก แต่ว่ามัน มันไม่ได้ลากไกลนะคะ ข้ามฝั่งเฉยๆนะคะ เพื่อที่เข้าประตูเล็กทางด้านขวามือนะ นี่ก็จะเป็นรถที่วิ่งไปเอาตู้นะคะ ก็จะไม่มีเสาเสียบข้างนะคะ ถ้าเป็นรถที่ว่ามารับสินค้าก็จะเป็นรถที่มีเสาเสียบข้างนะคะ จะเลี้ยวขวาตรงนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ให้มองข้างในนะคะ ให้มองแค่พอแบบหอมปากหอมคอนะ ลั่นโป๊ะปะโป๊ะปะเลยค่ะ ไม่ได้ นานๆทีได้ใส่ของหนักมันก็ลั่น ลั่นใหญ่ ปกติก็วิ่งของแค่ไม่ถึง กี่ตันเองนะ สวัสดีหกคนดูค่ะ ก็ค่อยๆไปนะ เพราะว่าของมันหนัก ไม่รู้จะไปลงจุดไหน ไกลหรือเปล่าไม่รู้ วันๆก็อยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ก็แบบ อืม หน้างานบางส่วนก็ถ่ายได้นะทุกคน บาง บาง บางส่วนก็คือถ่ายไม่ได้ เพราะว่า อ่า มันเป็นพื้นที่ที่ ที่แบบ เออ ต้องระมัดระวังหน่อย บางทีก็อาจจะทำคลิปออกมาได้ไม่สวยเท่าไหร่นะคะ ยังลงคลิปเก่าไม่หมดนะคะ คลิปใหม่ยังไม่ได้ถ่าย <laughs> คลิปเก่า คลิปเก่ายังไม่ได้ไอ้นี่เลย ลูกเวทสามก้อนนี่ก้อนละสิบตันนะ กัน แล้วก็ติดติดด้วยเมื่อเช้านี้ได้เอาฟุกลิฟต์ดันตูดออกมานะฟุกลิฟต์สิบตันดันตูดออกมาเพราะว่าตัวลูกติดนะตัวลูกติดแต่ตัวแม่มันอยู่ข้างบนมันไม่ติดมันก็ไม่เป็นไรเนาะแต่ว่าอย่างว่าละค่ะมันลื่นช่วงเพราะว่ามันฝนตกทุกวันเลยตอนเช้าอ่ะ ไม่ใช่ตอนเช้าสิฝนตกตอนกลางคืนเละตุ้มเป๊ะ เละ ทุกที่ทุกจุด ตอนนี้ เหมือนคล้ายๆว่าฝนตกนิดเดียวมันก็แบบอ่าแค่ฝนตกนิดเดียวอ่ะมันก็แบบเละตุ้มเป๊ะแล้วอ่ะหน้างานอ่ะ โอเควันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะวันนี้ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆที่เข้าแวะมารับชมนะคะ ไว้เจอกันไลฟ์หน้านะคะ เออหนูก็จะ สวัสดีค่ะทุกคน